ปัจจุบันก็ไม่เข้าใจ ดุลยภาพ ไวรัสก็มีในทุกคนใช่ไหม
อืมค่ะ
เพียงแต่
เยอะอืม
<coughs> เราไม่เจ็บป่วยเพราะอะไรอ่ะ เนี่ยไวรัสพร้อมจะเป็นหวัดเนี่ย
อืม
เพราะร่างกายมันยังสมดุลอยู่ไงดินน้ำลมไฟยังสมดุล
อืม
สมดุลของธาตุสี่ ใช่ไหมเราดูแลมันดี ในฝรั่งเขาบอกว่ามันก็มี immune system ที่จะคุ้มครองร่างกายอยู่
อืม
แอนติบอดีต่างๆ ใช่ไหม ทีนี้เชื้อเนี่ยคือทุกชีวิตเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องการดำรงชีวิตอยู่ แต่มนุษย์เนี่ย มักจะโกงการให้อะไรมีไม่มี ตั้งแต่หลุยส์ปาสเตอร์ค้นพบยาปฏิชีวนะ ก็คิดว่าเราจะชนะเชื้อโรคได้ละ ประกาศสงครามกับเชื้อโรคมาโดยตลอด มนุษย์ก็เจ็บป่วยด้วยเชื้อโรคเหมือนกัน ใช่ไหมแต่การค้นพบนั้นก็เป็นคุณและก็เป็นโทษ ด้วยในตัว นะก็มุ่งสู่การเข่นฆ่า ไม่ได้มุ่งที่จะปรับสมดุลของร่างกายไง ก็อยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้โดยที่ไม่ได้แสดงอาการเจ็บป่วย นี่มันเป็นปรัชญาของตะวันออก ที่ดุลยภาพ คือความสมดุลของสรรพสิ่งถ้าร่างกายกับดินน้ำลมไฟหรือกายกับใจที่ดี ก็จะสร้างแอนติบอดี immune system นะ ความสมดุลนี้แหละ คือความปกติของกาย แม้แต่ใจเนาะ ก็เป็นแบบนั้น เมื่อการเข่นฆ่าเกิดขึ้นทำยังไง ทุกชีวิตก็ต้องการมีชีวิตอยู่ ก็ก่อการกลายพันธุ์ ใช่ไหม <coughs> ยาปฏิชีวนะที่ค้นพบก็ต้องทดลองจาก เชื้อต่างๆใช่ไหม สูตรนี้กับเชื้อตัวนี้ เมื่อใช้มันนานเขาก็กลายพันธุ์ยานั้นก็เอาไม่อยู่ก็ต้องหาตัวใหม่ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆและอีกมุมหนึ่งการเสียสมดุลภาพรวมก็คือ เรื่องของสิ่งแวดล้อม นะลองไล่การระบาดดูทั้งหลายแหล่ก็จะเกิดจากที่ เราได้ทำลายสิ่งแวดล้อม host หรือที่อยู่ของพวก จุลินทรีย์หรืออะไรทั้งหลายแหล่ ก็จะล่อยหลอลงไปแม้แต่สัตว์ ที่เป็น host ของเขา มันก็จำนวนน้อยลงหรือสูญพันธุ์ นะ เขาก็ต้องการมีชีวิตอยู่อะ งั้นอะไรที่เป็นใกล้เคียงกันที่สุดที่เขาจะอยู่ได้ก็ต้องมาอาศัย มันโรคอะไรที่มาจาก เป็ดใช่ไหม เป็ดป่าป่าไม่มีป่าน้อยลงเป็ดก็ล่อยหลอไอ้เชื้อตัวนี้อยู่กับเป็ด นั่นก็มาโจมตีไก่เลยจะโจมตีไก่ที่ไหนไก่ในเล้าอ่ะอ่อนแอที่สุด
อืม
ที่เลี้ยงด้วยระบบอุตสาหกรรมเนี่ย ก็โจมตีที่นั่น ก็ไม่โจมตีหรอกเขาก็แค่เขาจะอยากมีชีวิตอยู่เหมือนเรา <laughs> มนุษย์ไม่ยอมเข้าใจไง
อืม
ใช่ไหมหักหานว่าฆ่าแน่
อืม
ฆ่าเป็นหนึ่งเดียวในเอกภพนี้ทุกอย่างนี่เราควบคุมได้หมด นี่ความผิดพลาดร้ายแรงของมนุษย์ไง ถ้ามนุษย์มองว่าทุกสรรพสิ่งคือหนึ่งเดียวกันก็จะไม่ทำแบบนี้
อืม
เนี่ยมันล้างโลกอยู่ก็เพราะตรงนี้แหละ นะมันไม่ใช่สงครามแค่ตรงนี้หรอก มันจะเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆวงจรก็จะแคบเข้า ใช่ไหมทุกชีวิตก็อยากมีชีวิตอยู่ เหมือนยา ฆ่าแมลงก็เหมือนกัน ผมเคยจัดทัวร์สุขภาพ มีเจ้าของบริษัทเขาเกษียณแล้วเนาะ retire เลิกกิจการไปแล้ว เขาก็ร่ำรวยมากเลยขายยาฆ่าแมลง ขายอยู่ 6-7 ปี เริ่มยอดตกละ หาสาเหตุไม่ได้ตัวเองต้องออกสำรวจด้วย หนอนที่มันเคยกิน นะ มันอยู่บนใบอ่ะฉีดยังไงก็โดนถูกไหม มันเมื่อหลาย generation ขึ้นเรื่อยเรื่อยมันอยู่ใต้ใบละ
อืม
ยาเขาเลยไม่ได้ผล เขาก็ไปคิดค้นสูตรใหม่ ใช่ไหม ให้ดูดซึมเลย เข้าท่อลำเลียง กินบนกินล่างตายเรียบ ไล่ที่มาโฆษณากันใช้ผงฟูใช้เกลือใช้ด่างทับทิมล้างมันจะเกลี้ยงไหมนี่
อืม อืม
มันแค่ที่มันยัง อยู่ภายนอกอ่ะมันก็ออกไปอยู่ แต่ที่อยู่ในท่อลำเลียงดิ มันไม่มีหมดหรอกนี่คือเรายังกินในพวกนี้กันอยู่ไง
อืม
ใช่ไหม ทุกชีวิตก็อยากมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่กงการของมนุษย์ว่าต้องสายพันธุ์นี้เท่านั้น
อืม
นี่แหละความหายนะของมนุษย์มันมาจากตรงนี้
อืม
จากการหลงตัวหลงตนนี่แหละ ก็เป็นเรื่องเดียวกันนะก็เรื่องธรรมะนี่แหละมันไม่เข้าใจความจริง เนาะมันอหังกามะมังกา อันนี้เป็นของกูอันนี้เป็นของของกูกูแน่กูเก่ง กูจะเอาตามที่ใจกูไม่เคยไปเข้าใจว่าธรรมชาติที่เป็นมันควรจะเป็นอย่างไร
อืม
ก็แปลกแยกออกจากธรรมชาติมากขึ้นมากขึ้น นะ เราลองพิจารณาดูสิ กฎของธรรมชาติเป็นยังไง สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีใช่ไหม ธรรมทั้งหลายนั้นเกิดจากเหตุ หลักอิทัปปัจจยตา แล้วมนุษย์จะกงการให้สิ่งใดมีไม่มีตามใจปรารถนา จะถูกไหม สิ่งต่างๆมีอยู่จึงมีมนุษย์ที่เหมาะสมได้เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมหรืออุตุนั้นใช่ไหม อาหารอย่างนั้นใช่ไหม เป็นอยู่อย่างนั้นใช่ไหม เมื่อเราทำลายสิ่งอื่นที่มีอยู่ ซึ่งสัมพันธ์หรือเป็นหนึ่งเดียวกับเราเนี่ย แล้วความเป็นมนุษย์ สายพันธุ์โฮโมเซเปียนจะอยู่ต่อไปได้แค่ไหน ท่านก็พิจารณาด้วยปัญญา ความเจ็บป่วยพิสดารก็มากขึ้นมากขึ้น บางอย่างบอกว่าหมดแล้ว TB วัณโรคหมดแล้วก็มาใหม่รักษาไม่ได้ด้วยก็มี ก็กลายพันธุ์ไงทุกชีวิตก็ต้องการมีชีวิตอยู่ เราอยู่ด้วยความสมดุล จึงจะไม่เจ็บป่วย นะแต่มันก็มีเงื่อนไขมีข้อจำกัด แต่โดยหลักแล้วก็แบบนั้น นั้นทำสวนทำเกษตรทำอะไรก็เหมือนกัน ประเทศร้อนชื้นมีพืชพันธุ์หลายชนิด สัตว์แมลงเยอะ กว่าเมืองหนาวหรืออบอุ่น เมื่อหลายชนิด ก็มีตัวห้ามตัวเบียนการระบาดมีไม่ได้เพราะพืชมันหลายชนิด มันมี buffer มันจะข้ามไปไม่ได้ว่ามีต้นอื่นที่มันไม่ใช่อาหารมันแล้วยังมีตัวห้ามตัวเบียนที่คอยควบคุมกันเองอีก แมลงเยอะไหมในป่า ป่าเคยมีโรคระบาดไหม กี่ล้านล้านล้านปีมาแล้ว ไม่มี มีแต่ระบาดในไร่นา <laughs> ของมนุษย์เนี่ย คนไทยที่ประเทศร้อนชื้นมีความหลากหลายเมื่อไปเรียนเมืองนอกไปเห็นเขาทำ จัดการฟาร์มชนิดเดียว100 ไร่พันไร่หมื่นไร่อยากได้อยากท
อืม
ำมีความไม่รู้ไง ใช่ไหม
อืม
ก็มาส่งเสริมแบบนั้น
อืม
ก็ทำให้เกษตรกรรมบ้านเราเปลี่ยนไปสู่เกษตรกรรมขึ้นต่อตะวันตก พึ่งเคมีสารพัดทำลายดินทำลายทุกอย่าง
อืม อืม
ทำลายพืชพันธุ์พื้นเมืองทำลายสัตว์แมลงมโหฬาร แล้วตัวเองนั่นแหละรับทุกข์ นะค่าใช้จ่ายทางเรื่องของสาธารณสุขก็ มากมายมหาศาล
อืม
เนาะกินสารเคมีกันเข้าไปคนละ 2-3 กิโลต่อปี มันจะอยู่ยังไงอะชีวิตเนี่ย
อืม
นะเมื่อปลูกหลากหลายเนี่ยแมลงก็มีไปก็ไม่ได้ระบาดเลยก็แบ่งกันกิน
อืม
ไม่ได้ทำความเสียหายเลยไปดูสวนเราเลย
อืม
เราก็ทำอย่างนี้มาตลอดไม่เคยต้องไปฆ่ากัน อยู่ด้วยกัน แบ่งกันกินไม่เห็นก็จะระบาดทำลายขนาดนั้นไม่มี มันสมดุลนะฮะ สมดุลมันเรื่องสำคัญ
อืม
ความเจ็บป่วยก็เหมือนกันเพราะงั้นเราก็ต้องดูแลเราเนาะออกกำลังกายพักผ่อนอาหาร คิดดีอย่าวิตกกังวล นะเราเจริญภาวนาอยู่แล้วเราก็ได้เปรียบ นะกายเราก็ดูแล ความสมดุลตรงนี้สำคัญ แน่นอนที่สุดการที่จะไปคลุกคลี หรือไปในพื้นที่เสี่ยงก็ไม่มีความจำเป็นเราก็ไม่ควรจะไป นะ เราก็ดูแลอย่างนี้แหละกลัวมากก็ยิ่งเร่งภาวนาก็แต่ตายสักทีไม่ต้องมาเกิด พ้นทุกข์จากร่างกาย <laughs> ตายแล้วก็ดี <laughs> ใช่ไหมไม่กลัวอะไรอ่ะเป็นก็เอาตายก็เอา
แต่ เดี๋ยว เบียร์เบียร์พี่สมัย
ใช่ไหม ก็เร่งความเพียรเข้าในเรื่องสำคัญและดูแลกาย
ใช่
ตามที่ควรจะเป็นเนาะ อย่าไปวิตกจริต
อืม
มีสติที่ไหนล่ะ
อืม
กลัวไปทั่วไม่รู้เรื่องรู้ราว เสพข่าวกันจนกระทั่ง สมองฟุ้งซ่านไปหมดแล้วแหละ ถึงเวลาขึ้นมาวิกฤตมากขึ้นมากขึ้นก็ ดิ้นรนทะเลาะกันขัดแย้งกันฆ่ากันแย่งกัน
อืม
จะเกิดอย่างนั้นขึ้นถ้ามันเอาไม่อยู่ ระเบียบวินัยก็จะยากเพราะต่างคนต่างวิตกจริตเอาตัวรอด งั้นเราก็รับรู้ได้แต่เราก็ต้องมีสติสัมปชัญญะเนาะมีปัญญาจะจัดการอย่างไร อะไรคือสิ่งที่เป็น สาระสำคัญของชีวิตแบบ อันตรายมีอยู่ ไม่ตายโลกนั้นก็จะตายอย่างอื่น เราก็ดูแลหลีกเลี่ยงเท่าที่เป็นไปได้ได้ปัญญา ได้ความไม่ตื่นตระหนกมีสติสัมปชัญญะ ปัญญาของเรา
อืม
เราก็ทำได้แบบนั้นเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมว่าดุลยภาพสำคัญ เนาะ ดุลยภาพนี้สำคัญนะ จุลินทรีย์แบคทีเรียเต็มตัวเรานี่แหละ ไวรัสก็มี ก็อยู่ด้วยกันไง เราก็เป็นที่อยู่ของเขาเหมือนกัน จุลินทรีย์ก็ช่วยย่อยช่วยอะไรเรา ทำให้ร่างกายนี้สมดุลได้ ก็ต้องอาศัยเขาด้วยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่อาศัยนะ ในท้องในไส้เรามีขนาดไหน <laughs> ในร่างกายในเซลล์ใน <coughs> อวัยวะต่างๆ เพื่อสมดุลทั้งนั้นแหละ สมดุลก็อยู่ด้วยกันอย่างสันติไง ในความหลากหลายในความแตกต่างก็อยู่ด้วยกัน แต่สันติอยู่ เมื่อร่างกายอ่อนแอ ดินน้ำลมไฟขัดข้อง imbalance ก็เกิดขึ้น จะเป็นเหตุของความเจ็บป่วย ทั้งอายุไข ใช้มันมานาน มันก็พร่องไปขาดไปเป็นธรรมดา ความเจ็บป่วยก็เข้ามาเยือน ความเสื่อมเข้ามาเยือน ก็ถูกกระทบอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาละรูป ก็ถูกกระทบกระแทกตลอด ทุกเศษเสี้ยววินาทีทุกขณะ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอยู่แล้ว งั้นเราสร้างเหตุให้ดีให้เขากายและใจเนี้ย กายก็ต้องดูแลเขา โดยธรรม เนาะ จะอยู่จะกินจะพักผ่อนออกกำลังกายอะไรจะเข้าปากก็ต้องรู้ เมามันในรสชาติ กินมากกินน้อยกินพอประมาณกินของมีประโยชน์ มีการรู้จักประมาณในการบริโภคมีสองนัยยะนะ ไม่ใช่กินแค่พอดีนะ กินเพื่อจะยังกายนี่อยู่ได้แล้วที่กินเนี่ยมันใช่ยังกายไหมเนี่ยมันเมามันหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมมันมีประโยชน์ไหมรู้จักมันไหมนั่นน่ะอันนี้มันก็ไม่เป็นธรรมแล้วนะ
เพื่อนๆจริงๆพูดผิด
ไม่ดีก็กินมันอร่อยดี มันจะใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม นี่มันสองนัยยะเราจำอยู่นัยยะเดียว
อืม
ไอ้นัยยะที่สองมันยากกว่าเยอะ กิเลสของลิ้นเนี่ย ลิ้นรับรสลิ้นนั้นเป็นเรารสนั้นเป็นเราหรือเราก็ปนเปื้อมันไง ขันธมาร
อืม อืม อืม
นะเราปฏิบัติเรายิ่งต้องมีสติสัมปชัญญะ อย่าตื่นตระหนก ทำการด้วยปัญญา มีอะไรดูแลป้องกันได้ภายนอก ตัวเราเองจะดูแลอย่างไรก็ควรจะสร้างสมดุลเป็นสำคัญเนาะ ที่นี่ก็มีความพร้อมแต่ทุกอย่างเราพูดไปแล้ว ในเรื่องการดูแลร่างกายเนาะ จิตใจเราก็มี ความเป็นจริงก็ดูความจริงว่า มันเป็นอย่างไรทำการด้วยสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
อย่าได้เสียเวลาไปกับ ความวิตกจริตนะ
โดนอวิชชาครอบงำ
ไม่ได้เร่ง
เพราะความไม่รู้
ยิ่งโอกาสภัยมันมากแล้วก็ยิ่งเร่งความเพียรสิ
อืม
ไม่ใช่หรือ ยิ่งเป็นเรื่องที่ว่าได้โอกาสของเราที่จะยิ่งไม่ประมาทนะ จะได้เร่งความเพียรของเรา ให้มัจจุราชหาเราไม่เจอ ไม่มีตัวละ <laughs> มันพ้นไป ไม่ได้นะ ก็ขอเจริญในธรรมขออนุโมทนาทุกท่าน
สาธุค่ะ
สาธุ <laughs>